สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับในเกมที่มีชื่อว่า Ancient Seal ก็เป็นเกมมือถือ mmorpg นะคะ ที่เก็บเวลตีมอนสเตอร์มาใหม่ล่าสุดนี้กันเลย แอดมินก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ นี่เปิดมาเกมแรกนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ มีคลาสให้เราได้เลือกนะคะถึง สอง สี่ ห้า ห้า คลาสเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คลาสนะคะ จะมีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง บางคลาสก็อาจจะล็อกเพศมาให้เลยนี่ อันนี้นะคะจะมีให้เลือกทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงกันเลย Shadow นะ นี่อันนี้เป็น Spirit กินนะคะ ก็จะเป็นแค่เออตัวละครผู้หญิงเท่านั้น นี่โอ้โห กราฟิกสวยใช้ได้เลยค่ะทุกคน ก็จะบอกพวกค่าสถานะต่างๆ ให้เราได้เลือกไปเล่นกันนะ อันนี้เป็น Witch นะคะ แม่มด ก็จะล็อกเพศเป็นผู้หญิงมาให้ นี่มีค่าพลังต่างๆ ค่า status ด้วยนะคะ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ก็อาจจะมีคลาสที่เพิ่มเข้ามาในอนาคตก็ได้ โอเค เดี๋ยวแอดมินจะทำการเลือกตัวละครก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูตัว gameplay กันเอาละแอดมินขอเลือกแม่มดสาวคนนี้นะคะ ดูแลพลังก็ค่า status โอเคอยู่นะ โอเค พอกดเข้ามานะคะ ก็จะมีให้เราได้เลือกหน้าตา ทรงผมต่างๆ แล้วก็สีผมด้วยค่ะ แต่แอดมินขอเลือกก่อนนะคะ สวยเลยอะเพื่อนๆ โหแล้วยิ่งเป็นตัวละครผู้หญิงนะคะ แต่งได้แบบหลากหลายมากๆ นี่แอดมินเลือกเป็นทรงผมสีเหลืองนะคะ โครงหน้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็เท่เอ้ยอันนี้ตาแป๋วไป เอานี้ดีกว่า เอานี้แบบ fierce เออ แล้วก็ทรงผมแบบนี่เหมือนเจ้าหญิงนะคะ เหมือนจะเหมือนเออ เหมือนพวกราชินีอะไรเงี้ย โอเคเลือกได้แล้วก็ start นี่พอกดมาปุ๊บเข้าเกมกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ นี่นี่มีปุ่มฟันมาให้ด้วย โอเค นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนเมื่อทำการดูบรรยากาศเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องไปเริ่มต้นด้วยที่การทำ quest นั่นเอง เพื่อนๆสังเกตทางด้านซ้ายไหมคะ ก็จะมี quest ให้เราได้กด และมี auto ด้วยนะคะทุกคน กดเข้าไปที่ตัว quest นะคะ ตัวละครก็จะเดินโดยอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆนะคะสำหรับตัวแอดมินก็ชอบแบบ auto มากๆค่ะ โอเค นี่ก็จะเขาเดินเองนะปึ๊บเดี๋ยวเขาจะพาไปที่ภารกิจ นี่ก็จะมีเอ่อพวกเรื่องราวต่างๆ ให้เราได้อ่านนะคะแต่น่าเสียดายนะคะ เพื่อนๆไม่มีภาษาไทยนะ แอดมินพยายามหาการตั้งค่าต่างๆ และไม่มีจริงๆค่ะ เอาละ quest แรกของเราคืออะไร อันนี้ก็ต้องพยายามคลำนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษ แอดมินก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ด้วย เขาให้ฟันเราก็ฟันนะ โอเค ไป อันนี้ก็จะเป็น เออกด continue จาก quest นะคะ เพื่อนๆสามารถใครที่อ่านออกก็ไปอ่านกันดูได้นะ นี่ ขอกดแบบ auto แล้วกัน ง่ายดีนะคะ จุ๊บจุ๊บ นี่อัปเกรดแล้วตัวละคร เอาละบอสตัวแรกที่เราต้องต่อสู้นั้นเนี่ย เปิดตัวอลังการเกิน โอเค อันนี้ทานพวก skill ต่างๆ ยังไม่ปลดล็อกนะคะ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็จะปลดล็อกให้ อันนี้ก็จะมีแค่เออ skill เดียวเท่านั้น นี่นี่กดเข้าไป มีอะไรขึ้นมาเรากดหมดนะคะ นี่กดไปที่ตัว quest เลย แต่บอกก่อนนะคะว่าแอดมินอาจจะไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้น เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเกม mmorpg เท่าไหร่ อะแหละเอาตัดฉากมาที่ cutscene แล้ว โอ้ cutscene เฮ้ยมีให้กดอันนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะ พลาดนี่ก็อาจจะเจ็บได้ เออ cutscene ยังสวยอะแอดมินก็มา save แค่กราฟิกเท่านั้นนะคะ นี่อ่า skill อันที่สองปลดล็อกแล้ว นี่เราก็ใช้สร้าง combo เองเลย ปุ๊บปุ๊บโอเค เรียบร้อย กดที่ทำ quest ต่อนะคะ เขาก็จะเดินไปอัตโนมัติ นี่ ต้องไป นี่สัตว์ขี่เราเริ่มมาแล้ว อันนี้ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นฟรี มีให้เลือกด้วย ทั้งเออเป็นแบบขาวกับดำแอดมินเลือกตัวนี้นะคะ กดไปที่ เออ รูปมันนะ มันก็จะเชื่อง unlock skin ด้วย นี่ เดี๋ยวเราต้องทำการขี่มันได้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดเออสัตว์ขี่ของเรานะคะ มีพวกค่า status ต่างๆ ให้เราได้ดูกันด้วย มีมี auto advance ก็คืออัปเกรดอัตโนมัตินะคะ นี่เท้าไฟเลย ไป ไปที่ quest ต่อ นี่ขี่กันแล้วค่ะทุกคนโคตรเท่อะอ้าว ไปพร้อมกับคนอื่นเลยเพราะว่ากด auto เหมือนกันนะคะ นี่โอเคถึงแล้ว นี่เราจะได้ต่อสู้กับ monster อะไรเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่แล้วก็ skin อันที่สามนะคะ เอ้ย skill อันที่สามนะคะปลดล็อกแล้ว นี่แอดมินสร้าง combo เลย ฟันค่ะ ฟันอย่างเดียว นี่ไอ้บอสตัวนี้ ต้องระวังกันด้วยนะคะทุกคน เออเออเออกดเข้าไป เออ เวียงเวียงเออเออเออค่าตีก็อาจจะไม่แรงมากนะคะ ดูจากค่า status ก็ เออเท่าเท่ากันอยู่นะ หลายๆ หลายๆด้านนะคะ ถ้าเล่นไปเรื่อยก็อัปเกรดตัวละครได้ นี่เก็บพวก เออพวกอ่า new item นะคะ เอาล่ะ เมื่อได้มาถึงตรงนี้เพื่อนๆสังเกตตัวกระต่ายนี้ที่กำลังหนีไหมคะ อันนั้นแหละคือสัตว์เลี้ยงเราเอง น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน โอ๊ยชนเราเฉยเลย นี่แต่ว่าเราต้องทำการตีเขาก่อนนะคะ ให้เขาแบบมาเป็นพวกเรา นี่ซัดเข้าไป เอ้ย อู้แรงอยู่นะ สัตว์เลี้ยงเรา ใช้แครอทฟาด เออ โอ้โห โอ้โห ชึบชึบชึบเรียบเสร็จยัง เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราโดยอัตโนมัติ นี่ นี่เป็นแล้ว อันนี้ปลดล็อก shop นะคะ ที่เราสามารถไปซื้อของในตัวเกมได้ ก็จะมีพวกให้สุ่มตัวละครต่างๆด้วยนะ พวกสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ อันนี้ก็จะให้เราซื้อไข่ทำการเออเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะ นี่ เออระบบสัตว์เลี้ยงเปิดแล้ว ปึ๊บ กด กดแล้ว ได้ตัวไหน นี่ Hatchet
Crap, my belly is growling again.
เมื่อเราได้สัตว์เลี้ยงก็ไปผจญภัยกันต่อนะคะ ตัดมาที่ cutscene กันอีกแล้วนะคะ โอ้โห อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย มังกรยักษ์ นี่เราต้องทำงานโจมตีมัน นี่นี่ นี่ แต่ถ้าใครไม่ต้องการที่จะกดแบบ auto นะคะ สามารถกดออกได้นะ แล้วก็เล่นเองได้ ก็จะมีทั้งแบบ auto แล้วก็แบบเล่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลไปเลยนะ นี่ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป โอเค เรียบร้อย เอาละค่ะ นี่ก็ต่อกันเลย กระโดด ชึบ นี่เราได้นั่งบนนกด้วย เพื่อไปต่อ quest ต่อไปนะคะ นี่เราก็เดินไป เออ กดไปที่ continue เลย แบบ auto ไปเลย ตัวละครเราอัปเกรดอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อุ้ยอันนี้อะไรอะ บอสอะ โอ้ cutscene สวยมาก ไม่รู้จะชมยังไงดีคะทุกคน โอเค เอ้ย เราได้นั่ง เอ้ย เราได้เป็นมังกร เออ ตี ตี อันนี้เราได้แบบแปลงร่างเป็นขั้นสุดยอดนะคะ ต่อสู้กับ monster โอเค เรียบร้อยวืบ เราไปที่ไหน ชึบ โอเคมาในฝั่งของการซื้อตัวละครกันบ้างนะคะ เนี่ยก็จะมีให้เราได้เติมเงินด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบการสุ่มนะคะ ไปสุ่มกันได้ ก็อาจจะแบบว่าน่าจะได้ตัวละครดีๆอยู่นะ นี่ก็จะมีพวกสกง skill นะคะ แต่ว่าแอดมินจะมาแค่รีวิวเท่านั้น เปิด โอเค
I'm a little demonling. Don't care nothing. Killing is my hobby. Their flesh so yummy.
และอันนี้เราก็ได้แปลงร่างเป็นขั้นสุดยอดอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูพวกสมุน นี่เราเป็นนางพญาเลยนะคะ ก็ถ้ามีภาษาไทยก็อาจจะอ่านเรื่องราวได้ง่ายขึ้น แต่ก็น่าเสียดายนะคะเพื่อนๆ นี่ อุ้ย ไอตัวนี้น่าจะเป็นที่เราบอส ต่อสู้กับมัน โอ้มาเอาพวกพวกลูกน้องมาเอ้ย อะ skill อันสุดท้ายยังไม่ปลดล็อกนะคะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อน อึ๊บอึ๊บ ชึบชึบชึบ ตัดมาที่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้บอสตัวใหญ่มากๆที่เราต้องต่อสู้ เออ มีพุ่งมีอะไรด้วยนะ อันนี้อาจจะเป็นบอสแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ก็เลยต่อสู้ได้ง่าย แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แอดมินว่าบอสน่าจะโหดอยู่นะ ก็รีวิวกันมาสักพักแล้วนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าชอบเกมแนวนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆ แล้วก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะคะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว เรื่องระบบนะคะ ก็ถือว่าดี ระบบสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ในคลิปวันนี้แอดมินจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินกันด้วย สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ